ดีครับ ผลงานตัวนี้นะครับ 1 กิโล 1 กิโลได้นะครับตัวนี้ โอ้ย ดูไซส์นะครับ ผมว่าน่าอยู่ประมาณโลกว่าๆ นะครับ แต่ของไม่ได้ใต้ต้นที่ว่ามันติดนะครับ โอ้ย เล่นกันอยู่พักนึง นี่ครับ กำไม่รอดเลย กำไม่รอดด้วยครับ 1 กิโลได้นะครับตัวนี้ กุดเหลือง โอ้ย กำไม่รอดเลย ไอ้น้ำใหม่ๆ ครับ ฝนตกๆ นะครับนี่ โอ้โห 1 กิโล เดี๋ยวก็ชั่งกันดูนะครับ ว่าตัวนี้กิโลนะครับ ตัวเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับ ว่าตัวนี้กิโล ดูนะครับนี่ สุดยอด โล 6 นะครับตัวนี้